ครับ สวัสดีครับพามาชมเหรียญ ดังนครปฐมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เก็บไว้นานเหมือนกันนะครับเหรียญหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะครับก็เป็นเหรียญรุ่นแรกครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับเหรียญเสมา เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับก็องค์นี้ก็สวยนะครับสวย เอามาให้เพื่อนๆได้รับ ร่วมกันรับชมพิจารณาเนาะว่า เหรียญนี้ ผมได้มาไม่ได้ไปเช็คที่ไหนไม่ได้ไปเช็คที่ไหนเลย ก็ เก็บไว้นานละ รวมๆ10 ปีแล้วมั้งเนี่ย ตอนอยู่พิจิตรนะครับก็ เป็นเหรียญ เมื่อคราว ฉลองสมณศักดิ์ของหลวงปู่เพิ่มนะครับเป็นพระครูพุทธวิถีนายกนะครับ จากพระครูนะครับเป็นพระพุทธนะครับพระพุทธวิถีนายก ก็ส่วนด้านหลังก็จะมีรอยจาน นะครับ สวยๆนะครับ แวบ ข้างหน้าก็เป็นครึ่งองค์หลวงปู่นะครับ พระพุทธวิถีนายกนะครับด้านหลังก็เป็น ฉลองสมณศักดิ์28 มกราคม 2504นะครับ มาแบ่งปันกันรับชมนะครับเพื่อนท่านไหนมีที่มีความรู้นะครับก็ มาแชร์กันนะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับทุกคอมเมนต์นะครับน้อมรับนะครับผม อันนี้มันเป็นเหรียญหลักเนาะเหรียญหลัก ครับ วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ <laughs> จะมีรอยปิ้นนะครับขอบข้างบนนะครับปิ้น บางตำราก็ว่าห่วงข้างหน้าต้องเป็น ปั๊มซ้อนนะครับเราก็ไม่แน่ใจครับก็คล้ายๆกับหลวงปู่หลวงพ่อกันนะครับ ห่วงนะครับเห็นเขาว่ากันนะ อันนี้เซียนห้างดังนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะเชื่อฝ่ายไหนนะครับ <laughs> ก็ข่าวนั้นเนาะมันสับสนนะครับ เราก็ดูเองแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนก็ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ดีกว่านะครับเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวยๆ เหรียญปั๊มเนาะหลังปี2500นะครับมาแล้วครับ เหรียญรุ่นแรก ก็ราคาก็เช่าหาก็แพงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ